ครับ ชื่อน้องอามินครับ ประยุทธ์อเนกวัฒนะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง แม่ห้าครับ ห้าหนึ่งห้า ห้าสองสิบห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบห้าห้ายี่ห้าห้าหกสามสิบห้าเจ็ดสามสิบห้าห้าแปดสี่สิบห้าเก้าสี่ห้าห้าสิบเป็นห้าสิบห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้าห้าสิบสองเป็นหกสิบ
เอาพี่ซานก่อน
สวัสดีครับชื่อน้องอาสาจะทาราเสนาชั้นประถมศึกษาปีที่สอง แม่สาม
อ่ะ
สามหนึ่งสามสองสองหกสามสามเก้าสามสี่สิบสองสามห้าสิบห้าสามหกสิบแปดสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามแปดยี่สิบสามเก้ายี่สิบเจ็ดสามสิบเป็นสามสิบสามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสองสามสิบสองเป็นสามสิบหก
เก็บไว้เก็บไว้ สวัสดีค่ะน้องฮาน่าจันทเสนาวัน อืม ประ
อนุบาล อะไรอนุบาลสาม
แม่สอง
เออแม่สองอ่ะ
สองหนึ่งสองสองสามสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสามสิบเป็นยี่สิบสองยี่สิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองยี่สิบสองเป็นยี่สิบสี่
โอเค